สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสามนอยงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่หกเนาะจ้ะฮานอยมัดรวมสามนอย ผลที่ออกเนาะค่ะพิเศษสามตัวหกเก้าเจ็ดล่างเก้าห้าปกติแปดหกแปดห้าเก้า วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสองสามหนึ่งเนาะค่ะส่วนตัวที่แอดให้ก็จะเป็นเด่นเจ็ดกับหกเนาะค่ะรูดวิ่งเนาะสายรูดสายวิ่งแอดก็บอกไปว่าให้เจ็ดกับหกเนาะค่ะผู้ใดมักรูดมักวิ่งเนาะ แอดก็จะเน้นเป็นปกติกับ วี ไอ พี เนาะค่ะเน้นให้เป็นปกติกับ วี ไอ พี ส่วนเด่นเจ็ดก็จะให้เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกหก หกเก้าเนาะค่ะเนาะส่วนเลขกำลังวันก็จะให้เป็นหกกับเจ็ดแล้วก็สี่กับสามสามตัวสามเจ็ดหก สี่หกศูนย์ผลเนาะค่ะพิเศษสามตัวหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะหกเก้าเจ็ด สามตัวกับบ่มีเนาะจะหลุดเนาะหลุด สามตัวหลุดเนาะค่ะเนาะ ส่วนสองตัวเนาะค่ะเนาะ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสองตัวเนาะค่ะเก้าเจ็ดก็มาเข่าตัวกลับเนาะค่ะเนาะเข่าเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ เลข เด่นนี่ก็เข่าเนาะค่ะเข่าเจ็ด เก้าห้า เก้าห้ากะบ่มีเนาะค่ะหลุดเนาะค่ะเนาะ มีแต่หกเก้าเก้าหกเนาะค่ะเนาะหลุด อันนี้ก็เขาเลขกำลังวันเนาะค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดก็มาเขาเลขกำลังวัน ปกติปกติแปดหกแปดเนาะค่ะสามตัวกับบ่มีเนาะค่ะหลุดไปเนาะค่ะเนาะส่วนสองตัวเนาะค่ะเนาะสองตัวหกแปดเนาะค่ะ ก็มาเข่าตัวเด่นเนาะค่ะเนาะเด่นหกเนาะแต่ว่าแอดบ่จอบ่ขามเนาะบ่เข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจอขามเนาะหกศูนย์หกสองหกสามหกหกขามมาเป็นหกเก้าเนาะค่ะจอบ่เข่าเนาะจ้ะพี่น้องน่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ห้าเก้า ห้าเก้ากะ บ่มีเนาะค่ะเนาะก็หลุดไปเนาะค่ะ มาเขาเลขกำลังวันเนาะค่ะหกแปดเนาะหกแปด เขาตัวหกเนาะค่ะเนาะ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสองเนาะค่ะศูนย์เจ็ดสองสองตัวเนาะ สองตัวก็มาเข่าตรงๆเลยตัวที่แอดมากเนาะค่ะเนาะเจ็ดสองเนาะศูนย์เจ็ดสองเนาะ สามหนึ่ง สามหนึ่งกับบ่มีเนาะค่ะกะหลุดเนาะค่ะเนาะ หลุด นี่เข่านี่กะหลุดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขกำลังวันเนาะค่ะกำลังวันกับเข่าสามกับเข่าเนาะค่ะ เข่าหกเข่าเจ็ดเข่าสามเนาะ ส่วนเลขสามตัวกะหลุดไปเนาะค่ะ สรุปกะ เข้าพิเศษเนาะค่ะ สองตัวบนเนาะเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี บนเจ็ดสองตรงๆเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสองตรงๆส่วนเลขเด่นนี่เข้าเมดเนาะค่ะทั้งเจ็ดทั้งหกเนาะมาเมดเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามต่อของวันที่เจ็ดเลยจ้า วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด หกสิบสี่ ฮานอยมัดรวมสามนอย สามนอย แอดก็จะให้เป็นเด่น สี่กับสองเนาะค่ะเนาะสี่กับสองสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะผู้ใดมักรูดมักวิ่งเนาะค่ะสี่กับสองเนาะผู้ใดจะนำตัวใดไปรูดก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะสี่กับสองเนาะค่ะเนาะมักรูดมักวิ่งเนาะค่ะเนาะสายรูดสายวิ่งเด่นก็จะให้เป็นสี่กับสองเลยเนาะค่ะเนาะ สี่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เก้า สองก็จะให้เป็นสองห้า สองแปด สองหนึ่ง สองสี่สองเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขกำลังวันก็จะให้เป็นสี่กับสองกับหนึ่งกับห้าเนาะค่ะ สองตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไปกลับทุกครั้งเนาะ ไปกลับทุกครั้ง ส่วนตัวที่ แอดมากเนาะค่ะเนาะแอดก็จะเลือกให้เนาะค่ะเนาะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่สาม สองแปด สองสี่เนาะค่ะเนาะตัวที่แอดมากเนาะ ถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็มาเบิ่งในตารางวันเนาะค่ะเพื่อถืออกถือใจก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะค่ะมาจับในนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้องจ้าสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ